มีเพื่อนทักค่ะว่าหน้าเปลี่ยนดูไม่ออกว่าเปลี่ยนยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา แต่ก็รู้ว่าเปลี่ยนค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแพรค่ะ วันนี้มา follow up กับคุณหมอหนอนค่ะ จากทำหน้าผากไปค่ะ เสริมซิลิโคน Fit Me เฉพาะส่วนบุคคลค่ะก่อนหน้านี้ เคยฉีดฟิลเลอร์มาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มสลายไปแล้วเราก็เลยอยากให้มันอยู่นานขึ้นค่ะ ก็เลยมาตัดสินใจมาเสริมใส่ซิลิโคนแทนค่ะ
ค่ะ
ก็ มีเพื่อนทักค่ะว่าหน้าเปลี่ยนดูไม่ออกว่าเปลี่ยนยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา แต่ก็รู้ว่าเปลี่ยนค่ะ
อืม
พอดีเลื่อน TikTok แล้วก็เจอค่ะ แล้วก็เห็นเคสรีวิวว่าคุณหมอหนอนเหมือนน่าจะทำเยอะอะค่ะ เหมือน มีคนไข้เยอะ แล้วก็เหมือนเชื่อมั่นในตัวคุณหมอก็เลยลองมา ปรึกษากับคุณหมอค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาคล้ายแพรนะคะ ที่เคยฉีดฟิลเลอร์มา แล้วก็อยากมาแก้ใส่ซิลิโคนก็ลองมาปรึกษาคุณหมอหนอนได้นะคะ